ไปไหนอะ ไปทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ไปไหนอะเฮ้ย อันนี้มันปิดอะ โว้ว ไปไปไปเร็ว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  เอาเลยครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้ในเกม Slide in the Wood เกมนี้คือเกมแนวน่ารักนะฮะสดใสเป็นแนวภาพเป็นแบบว่ามีสไตล์ โมเดลไม่ใช่ดิมีสไตล์แบบว่าศิลปะเข้าร่วมนะฮะดูจากภาพแล้วจะให้อารมณ์เหมือนแบบว่าเกม PlayStation 1 อะไรแบบนี้นะฮะโอ้โหสดใสน่ารักนะครับผมมันคงจะไม่เป็นเกมที่น่ากลัวนะฮะ น่าจะเป็นเกมที่น่ารักพอสมควรและเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับเป็น Slider in the Wood ก็น่าจะแบบว่า สไลด์ในขอนไม้ ชื่อน่ารักจะตาย นะครับผมเดี๋ยวลองเล่นกันเลยไป โอเคเข้ามาแล้วแล้วเป็นยังไง มีอะไรบ้างกด Space Bar ไม่ได้นะฮะกดอะไรไม่ได้เลยนะฮะกดได้แต่ WSD โอเค WSD แล้วคลิกเมาส์ได้ไหมไม่ได้เลยฮะ ไม่ได้เลยครับคลิกเมาส์ก็ปกตินะ เหมือนเราจะอยู่กลางป่าเหรอครับเนี่ย ต้องมาทำอะไรกลางป่า เดินเดินไม่ได้ครับติดขอบแล้ว ไม่ได้เลยครับเดินไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้ย มันมีลมด้วยเหรอ ลมมันมาจากไหนเนี่ย คือตอนเด็กๆผมชอบเล่นนะสไลเดอร์แล้วก็ชอบปีนสวนขึ้นไปแล้วมีคนลงมาโป้งอยู่ข้างในเจ็บเลย ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะสนุกดี มีแค่นี้เหรอเราต้องสไลด์ลงไปเหรอ ยังไงอะ ลงไปเลยใช่ไหม เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะมันเหมือนมีอะไรต้านโอเค ลงไปเลย ก็ไม่มีอะไรนี่ อย่าบอกว่าเกมมันมีแค่นี้ จริงเหรอ จริงดิ ฮัลโหล ให้เล่นแค่นี้จริงเหรอ ไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วคือเดินออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วยครับ เฮ้ย What เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย นี่คือ อุโมงค์กาลเวลาป่ะนี่ อุโมงค์กาลเวลาหรือเปล่าวะ ผมว่าแม่งมีอะไรแปลกๆว่ะ Doctor Strange น่าจะเป็นคนสร้างสไลเดอร์นี้ไว้นะฮะมันไม่สามารถ ย้อนกลับขึ้นไปได้เลยเหมือนมันมีลมต้าน ลมแรงเหรอ มันมีลมต้านเราฮะไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้เลย นั่นก็แสดงว่าอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์แห่งกาลเวลานั่นสินะ โดเรมอน เฮ้ย เฮ้ย what what โอ้ยขนลุกโอ้ ขนลุกขนลุกเดี๋ยว โอ้ไฟฉาย ไหนใครบอกเกมน่ารัก น่าจะเป็นเกมที่น่ารักพอสมควรและเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับเดี๋ยว จะตีปากเลย โอ้โห flashlight โอ้โหแล้วคือแสงโคตรน้อย โอ้ my god เมื่อกี้คือขนลุกจัด ไม่ได้เล่นเกมนี้ ไม่ใช่เกมนี้สิเขาเรียกว่าไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มานานมาก แนวผีๆนะฮะเมื่อก่อนผมเล่นบ่อยฮะ มีอะไรปะเนี่ยกูถอยหลังเลย ถอยหลังเลยไม่มีอะไรใช่ไหมถอยหลังลงได้ไหมถอยหลังลงได้โอเค ถอยหลังลงได้ ถอยหลังเลย เฮ้ย มีไอเทมใหม่อยู่ข้างบนแล้วคือยิ่งสไลด์มันยิ่งมืดอ่ะ คือสไลด์ไปอีกทีคือเนี่ยมันเช้าเลยได้ไหม นี่เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นหนังสือพิมพ์ฮะ โอ้โหมีเนื้อเรื่องซะด้วยนะครับเป็นหนังสือพิมพ์อันเก่านะครับมันจะเป็นหนังสือพิมพ์เก่าแล้วหนังสือพิมพ์นี้เขาบอกไว้ว่านะครับโศกนาฏกรรมนะครับในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับที่ เหมือนจะมีคดีคนหายตัวไป ในสวนสาธารณะ นะครับก็มีรายงานบอกว่ามีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับหายไปแล้วก็มีนักสืบเนี่ยกำลังทำคดีนี้อยู่นะครับมันเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยหายไปกับอากาศเลยนะครับคืออยู่ดีก็หายไปเฉยๆนะครับ มีใครพบเห็นเหยื่อคนใดคนหนึ่งนะครับก็ได้โปรดติดต่อกลับเจ้าหน้าที่ด้วยก็คือใครที่เห็นเบาะแสเนี่ยก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่า มีคนหายไปอย่างลึกลับนั่นเอง คือที่นี่เหรอ คือแล้วเรามาอยู่อะไรตรงนี้วะกูไม่เข้าใจเราเป็นนักสืบเหรอ เดี๋ยวก่อน มุดอีกแล้วครับ คือ อุโมงค์สื่อวิญญาณใช่ไหม เฮ้ย ไม่เอาดิไม่เล่นแบบนี้ดิ อุโมงค์สื่อวิญญาณแน่ๆเลยผมว่านะ ไม่รู้ว่าคือเราไม่รู้เนี่ยเรื่องกับตัวเราเองเลยฮะอยู่ดีเราก็มาโผล่ที่นี่ครับ ก็มีแค่สไลเดอร์ เขาบอกว่าทั้งผู้ใหญ่และเด็กไม่ใช่ว่าคนที่น่าจะเป็นครอบครัวที่พาเด็กน้อยมาเล่นที่นี่แล้วก็อาจจะหายไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่เขาบอกว่าหายตัวไปอย่างลึกลับซะด้วย โอ้ my god มันไม่มีอะไรใช่ไหม นอกจากนี้ ทำไมผมขนลุกแปลกๆวะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ มันไม่มีอะไรแล้วครับนอกจากให้เราสไลเดอร์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอพบประสบเจอแห่งความโลกแห่งความเป็นจริง เสียวทุกครั้งเลยนะเวลาจะโผล่หรือเวลาเดินเฮ้ยติดอะไรอะลงไปไม่ได้เอาลงได้นะครับ เนี่ย เงย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึง เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย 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 อะไรอะ อะไรอะ โอ้โห โอ้โอ้ โดนจับ ตัวอะไรวะเนี่ย My God โอ้ขนลุกเลย เฮ้ย เดี๋ยว ท่อมึงมีแค่นี้ เชี่ยเราเพลงมึงเล้าทำไมวะ โอ้โห โอ้อย่านะมึงอย่านะ เฮ้ยทำไมมันลึกกว่าเดิมอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูหลีตาเลยกูหลีตา กูหลีตาเลยโอ้โหแล้วมาโผล่ไหนเนี่ย โอ้โหนี่ไงหายไปอย่างลึกลับเอ้า เอ้า กดอะไรอะ อ๋อคือ ให้คานออกไปเหรอ โอเค forward ให้กดปุ่มครับมีเหนื่อยด้วยเหรอ เฮ้ย ใช่กูกดทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรนะข้างหลังอะ โอ้ my god ขึ้นยังขึ้นยัง เมืองลับแลปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ครับ น่าจะมีเด็กมาเล่นสไลเดอร์แล้วก็น่าจะโดนจับลากไปนะผมว่าน่าจะเป็นห้วงมิติอะไรบางอย่างนะครับ ทำไมมีเสียงหัวใจตึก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 ด้วยวะ เฮ้ยแม่งกูกลัวแบบ โผงผางมาอย่างเงี้ยหัวใจกูวายตายทำไงเนี่ย แม่งเอ้ย ทุกคนอยู่กับผมนะฮะทุกคนนะคือที่ทุกคนเห็นเนี่ยอาจจะจอสว่างเพราะผมอาจจะไปตัดต่อให้มันเห็นทุกคนได้เห็นได้ชัดนะฮะแต่ทำไมเสียงลมมันดังขึ้นวะ คือนะครับผมก็ต้องพูดแข่งเสียงลมนิดนึงนะฮะเสียงลมมันดังมากก็คือ จอผมเนี่ยคือเห็นมันมืดมากเลยนะเว้ยแต่ว่าถ้าผมอยากให้ทุกคนเห็นได้แบบชัดแจ๋วนะฮะผมจะไปเพิ่มแสงให้นิดนึงแล้วกัน จะโอ้โหไหลอีกแล้วโอ้โห ลงไปไหนเนี่ย ลงไปใต้พิภพหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ออกแล้วเหรอ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหออกมาที่ไหนไม่รู้ด้วยครับโอ้โหแล้วเดิน ที่ไหนไม่รู้ด้วย มีบันไดขึ้น วิ่งไม่ได้ครับ เดินได้อย่างเดียวฮะ ก็คือหัวใจเต้นตึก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 ตลอดเวลาคือเสียวมากตอนนี้ ว่าเราจะเจออะไรว้ายไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ดีนะไม่เห็นเต็มๆมองข้างอยู่ อะไรอ่ะ น่าจะตกมาจากตรงนี้ฮะเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะอ๋อ โอ้โหเหมือน Silent Hill เลยวะ อ๋อเนี่ยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว What? โอ้โหมีหัวใจอยู่ตรงนี้ มันคุ้นๆเลยนะ เหมือน มันเป็นหนังเรื่องอะไรสักเรื่องอะฮะที่ผมเคยดูนะมันจะมีแบบอันนี้ใหญ่ๆอะ รีมูฟออกไปโอเค เฮ้ยมัน เต้นแรงขึ้นทำไมมันเต้นแรงขึ้น เต้นแรงขึ้นแล้ว เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป มันจะระเบิดไปเนี่ย โอเค ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อมันส่งลงไปใช่ปะ โอเค มันส่งลงไปครับ ตรงไหนเปิดเปิดยังเปิดยังเปิดนะ เปิดโอ้ยเฮีย ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไปไหนก่อน What ไปไหนอ่ะ ไปงี้เหรอทางนี้เหรอ ไปไหนอ่ะเฮ้ย อันนี้มันปิดอ่ะ โว้ว ไปเร็ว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 โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้วมันตามมา เอ้ยมันตามมา ไม่กูหลับตาเลยไอ้ตั๊ด จะมาจับขากูเหี้ย เฮ้ยกดรัวเลยกดรัวเลยกดรัวกดรัวเฮ้ยมัน เสียงมันใกล้เข้ามาแล้วเร็วๆดิเฮ้ยโอ้โห โอ้แม่งไล่ตามหลังมาแล้วครับมันไล่ตามหลังมาแล้วครับ เสียงนี่มันเสียงเหล็กที่ไหนวะเนี่ยมันเสียงหินไม่ใช่หรอ ตามหลังมาแล้วเฮ้ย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 มันตามหลังมาจริงมันตามหลังมาจริงตามมาจริง มันตามมาจริงเฮ้ยมันจะ เปิดดิวะเฮ้ยเปิดเร็วๆ จะร้อยมันมาทำไมล่ะเฮ้ย ไป โอเค มันโกงอ่ะพอผมมุดปุ๊บมันมาเลยอ่ะ โอ้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันไต่อยู่บนหัว อ๋อ คือเรากดชาร์จได้ครับ เรากดชาร์จอ๋อกดค้างคือกระโดดไปไกลได้อ๋อโอเค ผมก็ไม่รู้ไง โอเคครับ เหมือนว่าเราจะกระโดดไกลขึ้นได้ครับโดยการที่เราชาร์จเต็มแล้วกดค้างครับ โอเคโอเค โอเคครับโอเคครับไป โอเคไหลต่อครับสวย โอ้แต่มันใกล้มากเลยอะเสียงมันใกล้มากเลยอะ โห ลงไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ย โห มันใกล้มากมันใกล้มากมันใกล้มากเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย โคตรใกล้เลยโคตรใกล้เลย โอ้โห แม่งเอ้ย เฮ้ยมันอยู่บนหัวเฮ้ย มันอยู่บนหัว โอ้โห เร็ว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  โอ้โห แม่งเอ้ยจะถึงแล้วลง โอ้โหโอเคสวย รอดมาได้แล้วตรงนี้ลงมาแล้ว ก็จะรอดมาได้โอ้โหเฮ้ย มันตามไม่ทันเอ้าแล้วลงต่ออีกเหรอ เอากลับมาที่เดิมครับ นี่คือจบแล้วใช่ไหม อ้าว what เอ้า เฮ้ย เอ้าจบแล้วเหรอ Slide in the Woods โอ้โหจบแล้ว โอ้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Slide in the Woods เล่นซะเหงื่อตกเลย นะครับโอ้เมื่อกี้จบปุ๊บเกมเด้งหลุดก็ไปมาปิดใหม่นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ว่าจะเป็นเกมอะไรต่อไปนะฮะก็โอ้โหไม่ได้เล่นเกมแนวนี้นานมากนะครับผมไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ